โอ้โห ตีผม
อ้าวหลง
ลงดำ
อ้าวหลงแล้วก็หลงเอาไม่นะว่า
ดำเยอะ ลงดำเยอะ ไม้พี่ปุ้ยดีกว่าไม้ผมอีก
เนี่ย คือไม่ดิ
เพราะว่า
ฮะ
ฮะ
คือไม่ดิ
เดี๋ยวดู
อันนี้กู
ได้เดี๋ยวหาดู เหมือนทุกที่นักสนุกเกอร์นะนักสนุกเกอร์ที่ยิงเก่งนะไม้ดีนะ
มันเกี่ยวต่อไหม
เสีย ยังไม่ได้เขียวไม่ได้เขียว มันไม่ได้เขียว เอาทีพี่
ลงด้วยฮะเปล่า
ทีพี่
แต่มึงไงเหรอ
ของฟาว
นะเอา นี้คนนี้นี่มา นี่ นี่ป่ะ โอ้ยเหี้ย เอาเข้ามา โอ้ จับไปได้
อันนั้นเนี่ยเออ
ฮะ แบ็คเท ร้ ไม่ลงมาเยอะ
อืม
ทำไมพี่แค่แขน
มา
เออมาเยอะนะ ลงไหม
ต้องลงอีกไม่ลง ไม่ลงไม่ได้นะลง
ลงยากว่ะ ทิ้ง กินอะไรดำ
กินเขียวก่อน
เขียว นี่ อ๋อ
ไปที่ว่า
แดงแดงเลย นี่แหละ
อืม
อ๋อเก็บเบียร์
อื้อหือยังไม่ลงอีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อืม
เสือกตรงขอบไม่เป็นไร ลงตรงนี้ แทงยากกว่า ติดยากเยอะ โอ้ อ่า
โอ้แกสนุกก็ไม่บอก นะ
ฮะ
แกสนุกก็ไม่บอก
เอายกกล้องมาเลย แน่ยอดเลย
แกสนุกก็ไม่บอกนะ แกสนุกก็ไม่บอก อื้อหือ เดี๋ยวนี้ไม่ลง เอา
ฮะ โอ้โห ยากเลย หาหมายากเลย
อืม อืม อืม
ลงอีกนี่ยังไม่ลงเลยนะ
ยังไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ลง เอ้ย อื้อหือ ตามก็เริ่มลาย
เนี่ย มันใจไม่ได้
ลายดื่มเบียร์เมื่อวานเนี่ยดื่มเป็นเกือบคนละ หลาย
เลย
ของพี่ปุ้ย แข็ง ไปแข็ง
แข็งเลย
แข็งแข็ง อืมนี่เนี่ย อะไร ไม้ผมอ่ะไม้ผมก็ถนัดกว่า
เนี่ยเคยเห็นนะเขาบอกแล้ว
ถนัดใครถนัดมัน
เออ
ไม้พี่ปุ้ยก็โอเคอยู่แต่ว่า มันเล็กเกิน
เล็กเลย
มันเล็ก ไม้มัน ถนัดใครถนัดมัน เขาก็แม่นของเขาถนัดเขา ก็ไม่ได้อยู่ที่ไม้หรอกบางทีมันขึ้นอยู่กับ
เฮ้ยคนนอกมา ได้ไหมมึงเบาดิ
อืมโอ้โห
ฮะ ฮะ
อะไร วาง หนุกเลยอ่ะ
เทน
อืม โอ้โอ้โอ้ทำอะไร สนทำอะไรพี่สนทำอะไร พี่สนทำอะไร อือหือไอ้ลงเงินนี่ต้อง
เอาคนนี้
อืม
เอาดิเอาเดี๋ยวจะจ่อให้เอาเนี่ยอย่างเงี้ย
ต่อไหม
เออเอาออกไหม
ต่อ thank you thank you
พูดมือไว้พูดมือไว้
พอดิ
เอออ๋อ ลงไหมไม่ลง กูเลยทีนี้ ลิ้นดำเลยดิ
สวยงาม
ลิ้นดำเลย
สวยงามสวยงาม
ว้าพี่ติยุทธคุย สัตว์ เล่งมากไปหน่อยเยอะ เออกันเฮ็ดนิดเดียวลงเลย
อืม
เล่งเล่ง
สวยงามสน
ไหม
อะไร
ปิดกัน